นี่คือผังของบ้านหลังหนึ่ง ดูออกไหมว่าบ้านหลังนี้ผิดปกติตรงไหน คงเห็นเป็นบ้านคนดาษดื่นทั่วไป แต่คุณน่าจะสังเกตเห็นว่ามีความพิลึกพิลั่นน่าฉงนทุกหนทุกแห่ง ความผิดปกติเหล่านั้นจะนำพาพวกเราไปสู่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวและเหลือเชื่อ
ระวังให้ดีนะครับ พวกเรากำลังเข้าสู่ความดำมืดในใจมนุษย์ที่ไม่ควรเหยียบย่างเข้าไป พื้นที่ว่างตรงนี้มีคนจงใจสร้างขึ้นโดยใช้ผนังสองแผ่นด้วยกัน
ห้องนี้คืออะไรกันแน่คะ
ห้องเด็กนี่นะ
ไม่มีหน้าต่างประตูสองชั้นมีห้องน้ำในตัว
พอเอาผังบ้านชั้นหนึ่งกับชั้นสองมาวางซ้อนกัน
ผมไม่ทันนึกถึงความเป็นไปได้นั้นเลยครับ เริ่มมองเห็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้ว
เรื่องราวเหรอ
แสดงว่าบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่า
ฟังดูเฝือไปไหม
ผมก็แค่มโนนะครับ
ลองดูให้ดีอีกครั้งสิ
มันมีอะไรแปลกๆใช่ไหมล่ะ ในที่สุดก็ได้ย่างเท้าเข้าบ้านที่มีผังบ้านเจ้าปัญหา
นี่มันของจริงแล้วนี่หว่า
บ้านวิกล ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์